เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2558 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นในกรมการพัฒนาชุมชน โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2559 จำนวน 100 ล้านบาท วัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ พัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรี รวมถึงการช่วยเหลือเยียวยาสตรีในทุกรูปแบบ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี มีกลไกการขับเคลื่อนการทำงานประกอบไปด้วย อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 1,283 คน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบล เทศบาล จำนวน 121 คณะ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ จำนวน 13 คณะ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด โดยมีนางสาวสุรีแม้นทิม เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด หรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับมอบหมาย เป็นประธานอนุกรรมการ ประเภทบุคคลธรรมดา จังหวัดกาญจนบุรี มีสตรีอายุ 15 ปีขึ้นไป ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกแล้วจำนวน 221,920 คน ประเภทองค์กรสตรี มีองค์กรสตรีที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนทั้งสิ้น 1,054 องค์กร จังหวัดกาญจนบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณตามแผนการดำเนินงานและแผนใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนทั้งสิ้น 27,388,378 บาท ผลการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี ทำการเบิกจ่ายเป็นเงินทั้งสิ้น 27,366,258 บาท ในปีงบประมาณ 2564 จังหวัดกาญจนบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณ ประเภทเงินอุดหนุน จำนวน 3 ล้านบาท มีองค์กรสตรีขอรับการสนับสนุนงบประมาณ และได้รับการอนุมัติจำนวน 74 โครงการ มีสตรีได้รับประโยชน์ทั้งหมด 18,082 คน ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ได้รับจัดสรรงบประมาณ จำนวน 21,810,000 บาท มีสมาชิกขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน และได้รับการอนุมัติจำนวน 185 โครงการ มีผู้ได้รับประโยชน์ทั้งสิ้น 2,205 คน ผลการดำเนินการบริหารจัดการหนี้ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี มีลูกหนี้ทั้งหมด 742 สัญญา เป็นเงิน 62,835,331 บาท 70 สตางค์ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำการฝึกอบรมให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในเรื่องการทำสเปรย์และเจลแอลกอฮอล์ต้านโควิด-19 เพื่อให้สตรีมีความรู้เรื่องการป้องกันตนเองและครอบครัวจากไวรัสโควิด-19 สามารถทำสเปรย์แอลกอฮอล์และเจลแอลกอฮอล์ไว้ใช้ในครัวเรือนและทำการแจกจ่ายให้กับชุมชนได้ ได้รับรางวัลระดับเขตตรวจราชการที่ 3 กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 1 ประเภทสำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับจังหวัดดีเด่น ได้แก่สำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอท่าม่วง รางวัลคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดดีเด่น ด้านบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระคงเหลือน้อย รางวัลแต่งกายผ้าไทยเป็นทีมดีเด่น มอบให้กับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรี 1 ใน 47 จังหวัด รางวัลประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ โครงการผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาบ้านพิมพ์ ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโครงการประเภทเงินทุนหมุนเวียนที่ประสบความสำเร็จ สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ